ใครที่ไปแบบว่าไปปลุกปีศาจเกมหนึ่ง EA ครับผม
กินกุ้งเพิ่งกินกุ้งมาเนี่ย แพ้เนี่ย
หนุ่มซีรีส์จีน
มาลังนึงเดียวหมดบอกเลย
ลดน้ำหนักคือไม่ต้องตี ถ้าตีน้ำหนักไม่ลด เพราะว่าอะไรรู้ปะ
สยองนะ
เป็นบัฟเหรอพี่
นะวันหลังต้องปล่อยนะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ใครที่ไปแบบว่าไปปลุกปีศาจเกมหนึ่ง EA ครับผมจะมีผลลัพธ์ที่เป็นคำสาปที่แบบโดนทุกคน
เขาหลังต้องให้เขาก่อนเหรอ
ต้องให้เขาก่อนครับผมมันถึงจะแบบว่าปลดล็อกเรา
แต่ถ้าให้ก่อนให้ถึง2นะแล้วเขายังไม่ได้
ต้องให้ถึง2เลยเหรอแล้วเราค่อย reverse เหรอมันอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะอย่างนั้นนะดูเราไปแบบระเบิดหัวเกมแรกมันเหมือน แบบเกม2เกม3เกม4มันเอาเลยเบคอนก็ไปทำใส่เขาเหมือนกัน
เอาแล้วเดี๋ยว
แล้วบุรีรัมย์วันนี้ก็ทำเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นหรือเปล่า
คู่นี้ไงครับพี่ป้อมคู่นี้
คู่นี้ครับผม ยาวๆ 3-2 ไป
จบที่ใคร 3-2
ใครไม่รู้แต่ 3-2 แน่นอน
ตาบวม
เป็นไรอ่ะกินกุ้ง
ไม่รู้นอนน้อยหรือเปล่า ปวดตาแปลก
หรือว่าการกินกุ้งแอบกินกุ้งกลับมา
ๆกินกุ้งเพิ่งกินกุ้งมาเนี่ย แพ้เนี่ย
กลับมาแล้วก็เนี่ย
ไม่ไหวว่ะ
มีละคนในม่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ต้นไม้เจ็บนะ
เชื่อมต้นไม้ได้นะเว้ย
เฮ้ยดูต้นไม้หน่อย
ไอ้แต่ไม่เจ็บ
เฮ้ยผมเจ็บนะผมเจ็บนะ
ต้นไม้น่าตายนะเว้ยสวยมาก
ตายแล้ว
เฮ้ยเจ็บนิดเดียว
เฮ้ยโดนแล้ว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 ตายตายตาย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
กูดึงนะเว้ยกูดึงนะ
อุ้ย เดี๋ยวซูม
ดูดีๆนะ damage ไอมอนหายนะเว้ย
เออไม่มีกูนะไม่มีกูนะ
ผม
เสียเขียวนะผมเสียเขียวนะ
กูเบรกปูให้อยู่
8 วิ8 วิมอนเกิดเวสโลนะแค่ต้องเข้าไป
ตายตายละไม่ต้องมาขับแล้ว
นี่มี2 wave อะ เอลสูอะ
คุณอยากจะเล่นเกมแบบ pro player ไหม บอกลาความช้าความ lag ด้วย EasyLag EasyLag Software สำหรับชาวเกมเมอร์ที่ถูกออกแบบเพื่อลด 2 ปัญหาหลักที่มาทำให้เราปวดหัวเวลาเล่นเกมอย่างความหน่วงและ Packet Loss มาใช้ EasyLag กัน ใช้งานง่ายแค่เปิดแอป แล้วเลือกเกม หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ EasyLag ช่วยการเชื่อมต่อของคุณ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าคุณอยากจะลดความแหลกลง เพียงใช้โค้ด Talon หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายข้างล่างนี้ รับไปเลยทดลองฟรี 3 วันและลด 50% สำหรับการสมัครสมาชิกรายปี
ครับหนุ่มซีรีส์จีน เกาหลีนี่หว่า จบที่เท่าไหร่ดี หนึ่งเกมครับ จ่ายอาทิตย์หนึ่งคุณกินเก๊กฮวย4 ขวดไม่ได้อะคุณจะเบาหวานก่อนอายุ
กินได้ทุกวันเลยเก๊กฮวยอ่ะ
คุณจะเบาหวานก่อนนะ
ของอร่อย
นี่ครับ ส่งมาให้น้องกันได้นะครับเก๊กฮวย กินทุกวันจริง
ๆมาลังหนึ่งอาทิตย์เดียวหมดบอกเลย
ซีอิ๊วที่กลิ่นเหมือนแหนม
เหมือนจริง เพิ่งเคยกินเนี่ยเห็นเขาบอกอร่อยก็เลยแบบลองดู
ไม่มีพริกน้ำตาลให้ใส่นะ
ไม่มีหรือเปล่าหรือมีวะโดนขโมยนะ
โอ้แล้วซอสพริกคุณหายไปไหนรอบนี้
หายไปหมดแล้ว
ปกติคุณต้องกินซาลาเปากับซอสพริก
ไม่กินซอสแล้วเดี๋ยวนี้
เพรับความผอมเหรอไม่ใช่
เพราะว่า ให้แกะ
เฮ้ยกูมากลาง
ดูกลางอยู่ดูกลางอยู่เฮ้ยพลิกไปปะ
เฮ้ยมันเกี่ยว
จนไปแล้วจนไปแล้วจนไปแล้วจนพลิกแล้ว
โต้
ผมมากลางอยู่นะเว้ย
กูไม่ไหวแล้วกูโดนมาจ้าใครนะเว้ย
ผมได้
มาจ้ายังมีติอยู่นะมาจ้ายังมี
เชื่อไม่โดนเชื่อไม่โดน
ดึงมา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 ดึงมันเกี่ยวแล้วนะโซ่ตาย
เฮ้ยดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยเราลง
กูขัดจวนให้กูขัดจวนให้
มีตายเกิดมีตายเกิด
เว็บบนเข้าปะกูทำเว็บให้อยู่กูทำเว็บให้อยู่
เว็บล่างไว้คำเว็บล่างไว้ไหวอยู่ไหว
เชียร์เย็บอยู่เชียร์เย็บอยู่
มูหลาเคียวมูหลา
บนเคลียร์แล้วอะไฮโนฟรีนะเว้ย
น่ายังไหวอยู่นะเว้ยกูรีบ
ผมล้มว่ะ เฮ้ยมูหลาตายมูหลาตาย
เออดี
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
จดก็สองแล้วจดเกี่ยวเด้งจดตายจดตาย
เฮ้ย จดฟิกด้วย
เฮ้ยรีเซ็ตได้ไม่มีคลิปเว็บกลางกำลังจะเข้ารีเซ็ตได้อยู่รีเซ็ตได้อยู่
ผมไล่ยิง
เฮ้ยมูหลาฟิกแล้วมูหลาฟิกแล้ว
กูขัดจดให้
ไฮโนรีไฮโนรีผมจะตายว่ะ
กูโลว่ะ
เออตาย
กูขัดไว้ให้กูรับเว็บให้อยู่
เข้าบ้านนะเว้ย
เข้าบ้าน
ทั้งสองรอบ
เล่นชิงช้าแล้วหน้ามันลอยอะไรขนาดนั้น
ผมเห็นเคสข้างหลังเป็นตัวอย่างอะมันขาด
ข้างหลังไปอยู่แล้ว
ดูดิตัวน่ะ มันขาด
ยังไม่ได้แบบว่าเต็มตัวเลย
ก็ขอนี่ดีกว่าดักแบตตัวเนี้ยยังไงเนี่ย ดักแบตอ่ะ
ไอ้ยินตีแบบทุกวันเลยเหรอ
ได้ไหม
เจอทุกวันเลยเหรอ
ไม่ได้ตีหรอก
ไหวก็โอปา
ทำไมลดน้ำหนักอะดิ
ลดน้ำหนักคือไม่ได้ตีหรอ
ลดน้ำหนักคือไม่ต้องตีถ้าตีน้ำหนักไม่ลดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
น้ำหนักขึ้นเหรอ
ถ้าตีปุ๊บมันจะทำให้ร่างกายเราขยับมันทำให้อ้วนกว่าเดิมไงแบบร่างกายขยับอะ แต่สมมติถ้าเราไม่ตีใช่ป่ะร่างกายไม่ทำอะไรน้ำหนักมันจะลดเองมันจะย่อยๆเหมือนเราไม่ทำอะไร
ผมไม่มีตะเกียบยัดตามนะ
เฮ้ยแบนจะตาย
ยัดเองเลยยัดเองเลย
แบนฟิกแล้วแบนฟิกแล้วแบนฟิกแล้ว10 นาที
ผมไม่เล่นนะ ไม่มีเตะ
ไหว
เฮ้ยเทนฟิกเทนฟิก
เออไม่กูต้องดึง
ยีน่าฟิกยีน่าฟิก
มันจะแบ็คมันจะแบ็ค
ไหวไหวไหว
ยีน่ายีน่า
ล่างไปเฝ้ามีฟิกแบนไม่มีฟิก
ต้องยีน่าไปกดบ้าน
เฮ้ยมันเข้ามา
ไปดีๆเพื่อน
ใครไปได้ปะ
เราเดินจ่ายอะ สู้ๆนะใคร
โดนว่ากินไข่ กำลังลดน้ำหนักช่วงนี้ลดน้ำหนัก
ช่วงนี้ลดน้ำหนัก
เออช่วงนี้ลดน้ำหนักกินไข่ต้ม อิ่มเลย
แตกเว้ย
ลดน้ำหนัก
กินไข่
ได้เกมแรกเท่ากับ ไม่ใช่
โดนมา ลดน้ำหนักไงช่วงนี้ กินไข่
ไอ้โน่มึงต้มไข่รอ
ต้มไข่ขายมึงแล้วเนี่ย